ชาวราศีพิจิกทุกท่านในช่วงนี้หรือว่าช่วงหลังสงกรานต์มานี้แล้ว ก็รู้สึกว่าดวงชะตาของท่านนั้นโดดเด่น มีทั้งโชคมีทั้งลาภเข้ามาเกยเข้ามาให้ท่านกอบโกยได้ไม่ว่าจะเป็นการงานก็ดีท่านทำงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีงานที่โดดเด่นจะมีคนสรรเสริญท่านจะมีคนยกยอถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายคอยให้กำลังใจถ้าหากว่าท่านเป็นนายเขาท่านก็จะมีลูกน้องที่รักใคร่และให้ความอบอุ่นตัวท่านมีการช่วยเหลือไม่ว่าท่านจะทำงานหนักหรืองานเบาก็มีลูกน้องคอยประคับประคองท่านอยู่เสมอในด้านของการเงินในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกหลังสงกรานต์มานี่แล้วก็รู้สึกว่าการเงินของท่านนั้นก็โดดเด่นไม่แพ้กับราศีใดๆทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะมีใช้มีสอยอยู่ไม่ขาดมือไม่ว่าจะมีการใช้จ่ายจะหนักบ้างเบาบ้างแต่ท่านก็ไม่ขัดสนก็ถือว่าการเงินของท่านในช่วงนี้จัดว่าโดดเด่นไม่แพ้กับราศีใด ในด้านของความรักนั้นก็โอเคถ้าหากว่าท่านเจอคนรักที่ยังใหม่ๆก็จะมีความที่เรียกว่าเอาอกเอาใจกันดีให้ความสัมพันธ์มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงซึ่งกันและกัน สำหรับท่านที่มีคู่กันอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นความรักที่ยั่งยืนและมั่นคงในด้านโชคลาภก็พอมีบ้างในช่วงนี้ในช่วงหลังสงกรานต์แล้วนั้นท่านจะทำอะไรก็จะดีจะมีโชคมีลาภเข้ามา หนุนหรือว่าจะมาเกย ชาวราศีพิจิกให้มีความโดดเด่นขึ้น ในช่วงนี้เราจะมาดูในด้านที่ราศีพิจิกนั้นต้องระมัดระวังนั่นก็คือความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันบ้างในช่วงนี้อาจจะมีการขัดแย้ง กับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับการเงินหรือรายได้ที่เคยได้รับก็ จะไม่ได้รับอาจจะมีการสะดุดอยู่บ้าง ท่านที่เคยมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับคดีความในช่วงนั้นในช่วงของคดีความในเรื่องของมรดกตกทอดกับพี่ๆน้องๆอันนี้ท่านก็ต้องระวังอันนี้เรามาเสนอให้ท่านระวังสำหรับชาวราศีพิจิกนั้น ท่านในช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของ แต่ละเรื่องนั้นอาจจะต้องระวังในด้านการใช้เงินใช้ทองอีกต่างหากท่านอาจจะใช้อีกมากมายในเรื่องของการฟักเงินนั้นท่านจะฟักเป็นว่าเล่นเลยในช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่า ระวังอีกอย่างหนึ่งอาจจะโดนหลอกก็ได้ในช่วงนี้อาจจะมีมิจฉาชีพโทรเข้ามาพูดจาหลอกลวงท่านจะทำให้ท่านนั้นต้องเสียเงินโดยใช่เหตุท่านไม่ทันรู้ตัวอีกต่างหากก็ขอให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการเงินชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ก็จะมีรายรับที่ดีจะมีเงินเข้ามาหาท่านในช่วงนี้อีกมากมาย ท่านจะได้เงินมากบ้างน้อยบ้างทุกบาททุกสตางค์นั้นท่านอาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ที่ท่านได้ลงทุนไว้ในช่วงนั้นบางท่านนั้นก็จะได้เงินมาจาก ตัวของท่านนั้นได้เป็นนายหน้า บางท่านก็ได้เงินมาจากการทำธุรกิจ จากการ ประกอบการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างรับเหมาบางท่านนั้นก็อาจจะได้มาจากการที่เรียกว่าลงทุนค้าขาย ถ้าท่านมีหุ้นส่วนมี การลงทุนร่วมกับใครในช่วงนี้ท่านก็จะได้เงินปันผล มาอีกต่างหากในช่วงนี้เงินทองก็ถือว่าไม่ขัดสน ท่านจะมีใช้มีเก็บมีขวากก็ถือว่าเงินชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีใช้มีสอยไม่ขาดมือในด้านของความรักอีกเช่นเดียวกัน ท่านที่มีคู่อยู่แล้วคนรักของท่านนั้น ช่วงนี้ก็จะเอาอกเอาใจดีบางท่านก็ จะมีของขวัญหรือว่าของขวากมาฝากให้ท่านในช่วงนี้บางท่านนั้นก็ จะ มาชวนให้ท่านไปฮันนีมูนกันต่างประเทศก็มีบางท่านก็จะพากันไปเที่ยวทะเลบ้างไปเที่ยวน้ำตกกันบ้างและแต่ความจะสะดวกแต่ละคู่ บางคู่ก็ชวนกันไปทำบุญทำทานเพื่อการเสริมดวงชะตาสำหรับท่านที่ยังเป็นโสด ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ จะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงจะเป็นรักที่แท้จริง ถ้าหากว่าท่านนั้น จะเปิดโอกาสก็จะได้ร่วมอยู่กินกัน เขาอาจจะพูดจาดีมีฐานะดีมีงานที่เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่มีนิสัยที่ เป็นคนเกเรนิสัยเกเรอาจจะไม่มีเขาเป็นคนดีเป็นคนใจบุญสุนทานอีกต่างหาก ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่มีคุณสมบัติที่ดีเป็นกุลสตรีที่ดีงามเป็นคนที่เรียบร้อยพูดจาอ่อนหวานใจบุญสุนทานอีกต่างหากถ้าหากว่าใครได้ร่วมครองเรือนก็จะมีความสุขและจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ในด้านของ สุขภาพนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่า สุขภาพของท่านนั้นก็ยังโอเคก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงดี ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงจากความที่เรียกว่า ลำบากก็จะกลับมาพบเจอกับความสบายดวงจะดีจะมีเงินมีทองชนิดที่เรียกว่าตั้งตัวไม่ทัน รวมถึงในด้านของการงานการเงินจะมีให้เห็นอย่างเด่นชัดในช่วงนี้ ในด้านการงานนั้นท่านจะทำงานที่ดีจะมีศักดิ์มีสีมีคนนิยมยกย่อง งานบางชิ้นบางอันนั้นอาจจะทำแล้วมีชื่อเสียง ก็จะเป็นที่นิยมชมชอบในด้านของการเงินช่วงนี้ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอด จะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านท่านเคย ทำอะไรเข้าไว้ในช่วงนั้นก็จะย้อนลอยถอยหลังกลับมาตอบสนองท่านในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนถ้าหากว่าช่วงนี้ท่านใจร้อน ก็จะไม่เป็นผลดีกับตัวของท่าน ท่านทำงานร่วมกัน หรือเป็นลูกน้องเขาก็อีกเช่นเดียวกันให้คอยระมัดระวังอาจจะมีคนอิจฉาในช่วงนี้นะครับอิจฉาชิงดีชิงเด่นคุณอยู่ถ้าหากว่า เราไปไว้ใจเขาเราจะเสียใจในภายหลังเขาผู้นั้นจะไม่หวังดีกับเราชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ในเรื่องเก่าๆอีกอย่างหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งบางท่านนั้นที่เคย มีคดีความบางท่านก็จะมีคดีความกับพี่ๆน้องๆในช่วงนั้น ในเรื่องในเรื่องของมรดกตกทอดหรือเกี่ยวกับที่ทางในช่วงนั้นก็จะกลับมาอีกให้ท่านระวังในด้านการใช้จ่ายก็จะมีเพิ่มอยู่มากชาวราศีพิจิกต้องระวังในช่วงนี้ คือในเรื่องของการเงิน ถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญาอะไรกันก็ขอให้ท่าน ตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะทำหรือว่าจะเซ็นลงไป มิฉะนั้นท่านเซ็นไปแล้วจะมีการผิดพลาดได้จะทำให้ท่านนั้นได้รับความเดือดร้อนในภายหลังโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองก็ขอให้ท่านระวังไว้ ชาวราศีพิจิกในด้านของโชคลาภช่วงนี้ก็ จะมีอยู่บ้างก็จะเป็นลาภเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากเท่าไรนัก ส่วนมากท่านก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านนั่นแหละ ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันทำงานแลกกับหยาดเหงื่อหรือว่า กำลังของท่านนั้นท่านก็จะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ ก็ถือว่า ในช่วงนี้ ในด้านของ โชคลาภนั้นก็ถือว่าท่านเอากำลังเข้าแลกแล้วก็จะได้มาก็ชนิดนี้ก็เรียกว่าเป็นลาภอีกอย่างหนึ่ง เรามาดูในด้านของความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้คนที่ยังเป็นโสดท่านจะเจอเนื้อคู่อย่างที่ว่าไว้ ในเทศกาลต่างๆไม่ว่าท่านจะไปโลตัสหรือว่าไป ไปห้างสรรพสินค้าอะไรนี่ท่านอาจจะเจอคนที่ท่านหมายปองหรือว่ามีความที่เรียกว่าใจตรงกันอาจจะเป็นคู่รัก ที่แท้จริงของท่านก็ได้ คนเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ เพื่อ ให้ท่านนั้นได้มาศึกษาดูให้ดีหรือว่าท่านจะดูใจกันไปก่อนก็ได้ เผื่อบางท่านบางรายนั้นจะเข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวเราก็ขอให้ท่านสังเกตดูให้ดี ถ้าหากว่าท่านจะมีคู่ในตอนนี้ ถ้าหากว่าท่านเลือกดีก็จะได้ดีถ้าหากว่าเลือกไม่ดีการดำรงชีวิตประจำวันนั้นก็จะไม่ค่อยดีถ้าหากว่าท่านได้ดีท่านก็จะ เป็นเศรษฐีในวันข้างหน้า สำหรับ การดำรงชีวิตประจำวันนั้น การติดเชื้อหรือว่าการติด โรคมาจากผู้อื่นนั้นก็ให้ท่านระวังให้ดีสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้โรคประจำตัวก็อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าใครเป็นโรคภูมิแพ้ อาจจะต้องพบหมอบ่อยครั้งให้ท่านระวังเข้าไว้ให้ดีหรืออีกอย่างหนึ่งผู้ที่สูงอายุ ก็ให้ระวังในการเดินการเหินอาจจะมีการ ลื่นล้มลงได้การเข้าห้องน้ำก็ให้ท่าน ผู้สูงอายุนั้นระมัดระวังให้ดีการรับประทานอาหารก็เช่นเดียวกัน ในช่วงนี้อาหารอาจจะเกิดเป็นพิษก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงอากาศร้อน สรุปสุดท้ายนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขกันทุกคนก็ขอให้ ท่านทั้งหลายนั้นจะทำอะไรก็ให้สมดัง ที่ใจคิดและมีความมุ่งมั่น และมีความสำเร็จสืบต่อไปครับสวัสดีครับ